Circulatory System ระบบไหลเวียน ประกอบด้วยระบบใหญ่ทำงานเกี่ยวข้องกัน สอง ระบบ ได้แก่ Cardiovascular System ระบบไหลเวียนเลือด และ Lymphatic System ในคลิปนี้ครูจะขออธิบายถึงระบบไหลเวียนเลือด ซึ่งเป็นระบบที่มีการไหลเวียนสารต่างๆ ไปยังเซลล์ สารเหล่านี้เป็นสารที่เซลล์ต้องนำไปใช้ เช่น สารอาหาร น้ำ ออกซิเจน แก๊สออกซิเจนจะถูกนำเข้าสู่เซลล์ เพื่อเกิดกระบวนการสลายสารอาหารระดับเซลล์ Cellular Respiration ผลลัพธ์ของกระบวนการนี้ นอกจากจะได้พลังงานเกิดขึ้นแล้ว ยังทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สนี้ร่างกายไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ และยังมีผลทำให้เลือดอยู่ในสภาพที่เป็นกรด และเป็นอันตรายต่อร่างกาย ระบบไหลเวียนเลือดจะมีการนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ลำเลียงไปขับออกที่ปอดและไต หน้าที่ของระบบไหลเวียนเลือดยังสามารถลำเลียงฮอร์โมนไปยังอวัยวะเป้าหมายได้ Cardiovascular System ระบบนี้นะคะเกิดจากการทำงานร่วมกันค่ะของ สาม ส่วน เรามาดูกันว่า สาม ส่วนนี้ได้แก่อะไรบ้าง พิจารณาจากชื่อของระบบเลยค่ะ Cardio หมายถึงหัวใจค่ะ Vascular หมายถึงหลอดเลือด blood vessel และสุดท้ายค่ะ ในระบบไหลเวียนเลือดก็จะต้องประกอบด้วยเลือดค่ะ ดังนั้น สาม ส่วนนี้จะทำงานร่วมกันในระบบไหลเวียนเลือด Cardiovascular System หัวใจเป็นอวัยวะในระบบไหลเวียนเลือดที่มีความสำคัญมาก ตำแหน่งของหัวใจมนุษย์อยู่ตรงกลางช่องอกระหว่างปอดทั้งสองข้าง เรียกพื้นที่ระหว่างปอดว่า mediastinum medi แปลว่าตรงกลาง stinum หรือ sternum หมายถึงกระดูกอกค่ะ นั่นก็คือหัวใจอยู่ตรงกลางระหว่างปอดทั้งสองข้าง และอยู่ใต้กระดูกอก จากในรูปภาพนักเรียนจะเห็นว่าด้านล่างของหัวใจอยู่ติดกับไดอะแฟรมหรือว่ากระบังลม ตำแหน่งของหัวใจอยู่กลางช่องอกก็จริง แต่จากในรูปนักเรียนจะเห็นว่าส่วนยอดของหัวใจที่เราเรียกว่า apex จะเอียงไปทางด้านซ้าย ดังนั้นตำแหน่งของหัวใจจึงสรุปได้ว่าอยู่กลางช่องอกค่อนมาทางด้านซ้ายค่ะ และส่วนฐานของหัวใจที่เราเรียกว่า base จะอยู่ทางด้านบน ค่อนไปทางขวามือค่ะ มนุษย์มีหัวใจสี่ห้อง มีผนังกั้นกลาง เรียก เซปตัม ทำให้แบ่งห้องหัวใจออกเป็นฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ที่ประกอบด้วย Right atrium หัวใจห้องบนขวา Atrium แปลว่าห้องโถง หน้าที่ของ Right atrium คือเป็นห้องหัวใจที่รองรับเลือดจากร่างกาย โดยเลือดจากร่างกายส่วนบนลำเลียงมาตามหลอดเลือด Superior Vena Cava Vena Cava แปลว่าหลอดเลือดดำขนาดใหญ่ Superior คือส่วนบน จากความหมาย Superior Vena Cava คือหลอดเลือดดำที่ลำเลียงเลือดจากร่างกายส่วนบนเข้าสู่ Right atrium และเลือดจากร่างกายท่อนล่างลำเลียงเข้าสู่ Right atrium โดยหลอดเลือด Inferior Vena Cava ซึ่งเป็นหลอดเลือดดำ Inferior แปลว่าส่วนล่าง จากความหมาย Inferior Vena Cava คือหลอดเลือดดำที่ลำเลียงเลือดจากร่างกายท่อนล่างเข้าสู่ Right atrium เลือดที่เข้าสู่ Right atrium จะไหลไปยัง Right ventricle หัวใจห้องล่างขวา ventricle แปลว่ากรวง หน้าที่ของ Right ventricle จึงมีหน้าที่รับเลือดต่อจาก Right atrium เลือดใน Right ventricle จะลำเลียงออกจากหัวใจโดยหลอดเลือด pulmonary artery artery หมายถึงหลอดเลือดแดง pulmonary หมายถึงปอด จากความหมาย pulmonary artery คือหลอดเลือดแดงที่อยู่ติดกับปอด จากภาพนักเรียนจะเห็นได้ว่า pulmonary artery มีการลำเลียงเลือดไปยังปอดซ้ายและปอดขวา เลือดที่ฟอกแล้วจากปอดจะลำเลียงเข้าสู่ left atrium หัวใจห้องบนซ้าย โดยหลอดเลือด pulmonary vein vein คือหลอดเลือดดำ pulmonary แปลว่าปอด จากความหมาย pulmonary vein คือหลอดเลือดดำที่ติดกับปอดทั้งสองข้าง จึงลำเลียงเลือดจากปอดซ้ายและปอดขวาเข้าสู่ left atrium เลือดใน left atrium จะไหลไปยัง left ventricle ซึ่งมีผนังหนากว่าทุกห้อง เพราะ left ventricle มีหน้าที่สูบฉีดเลือดออกจากหัวใจไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย ผ่านหลอดเลือดแดงเอออร์ตา ผนังหัวใจห้องล่างจะหนากว่าหัวใจห้องบน โดยเฉพาะ left ventricle เนื่องจากทำหน้าที่ในการสูบฉีดเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย ส่วนผนังของ right ventricle จะหนารองลงมา เนื่องจากทำหน้าที่สูบฉีดเลือดไปเพียงแค่ปอด ผนังหัวใจห้องบน ทั้ง right atrium และ left atrium จะมีผนังหัวใจที่บางกว่าหัวใจห้องล่าง เนื่องจากหัวใจห้องบน มีหน้าที่เพียงแค่สูบฉีดเลือดจาก atrium ไปยัง ventricle และ right atrium จะมีผนังที่บางกว่า left atrium ค่ะ ระหว่างหัวใจห้องบนและหัวใจห้องล่าง จะมีลิ้นหัวใจ heart valve ได้แก่ หนึ่ง ลิ้นหัวใจที่กั้นอยู่ระหว่าง right atrium และ right ventricle คือ tricuspid valve valve หมายถึงลิ้นหัวใจ ไตรแปลว่า สาม Tricuspid valve เป็นลิ้นหัวใจที่มีลักษณะเป็นสามแฉก สอง ลิ้นหัวใจที่กั้นอยู่ระหว่าง left atrium และ left ventricle คือ bicuspid valve หรือ mitral valve bi แปลว่าสอง bicuspid valve เป็นลิ้นหัวใจที่มีลักษณะเป็นสองแฉก ระหว่างหัวใจห้องล่างกับหลอดเลือดที่นำเลือดออกจากหัวใจ มีลิ้นหัวใจอยู่ ได้แก่ pulmonary semilunar valve และ aortic semilunar valve semi แปลว่าครึ่ง lunar แปลว่าพระจันทร์ ลิ้นหัวใจทั้งสองชนิดนี้มีรูปร่างคล้ายกับพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว ตำแหน่งของ pulmonary semilunar valve จะอยู่ระหว่าง right ventricle และหลอดเลือด pulmonary artery aortic semilunar valve เป็นลิ้นหัวใจที่อยู่ระหว่าง left ventricle กับหลอดเลือดแดง aorta สรุปการไหลเวียนเลือดผ่านหัวใจและหน้าที่ของหลอดเลือด การระบุตำแหน่งห้องหัวใจ จุดสังเกตคือ apex ซึ่งเป็นส่วนยอดของหัวใจ จะชี้ไปทางด้านซ้าย พื้นที่สีแดงคือห้องหัวใจฝั่งซ้าย พื้นที่สีน้ำเงินคือห้องหัวใจฝั่งขวา Right atrium หัวใจห้องบนขวา รองรับเลือดจากร่างกาย โดยเลือดเสียจากร่างกายท่อนบน ลำเลียงเข้าสู่ right atrium โดยหลอดเลือด superior vena cava เลือดเสียจากร่างกายท่อนล่าง ลำเลียงเข้าสู่ right atrium โดยหลอดเลือด inferior vena cava vena cava คือหลอดเลือดดำ มีหน้าที่ลำเลียงเลือดเข้าหัวใจ เทคนิคการจำคือ ดำเข้าใจ หมายถึงหลอดเลือดดำทุกชนิดนะคะ มีทิศทางการลำเลียงเลือดเข้าสู่หัวใจ เลือดเสีย คือเลือดที่มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สูง เกิดจากกระบวนการการสลายสารอาหารระดับเซลล์ cellular respiration แก๊สชนิดนี้มนุษย์ไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ และมีผลทำให้ค่า pH ของเลือดผิดปกติ ดังนั้นจึงต้องมีการลำเลียงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากเซลล์ไปยังหัวใจ เพื่อให้หัวใจส่งแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไปกำจัดทิ้งที่ปอด เลือดเสียหรือ deoxygenated blood จาก right atrium จะเคลื่อนที่ไปยัง right ventricle deoxygenated blood D แปลว่าลดลงค่ะ สรุปแล้วเลือดเสียคือเลือดที่มีแก๊สออกซิเจนลดต่ำ แต่มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สูง ผนังของ right ventricle จะหนากว่า right atrium ทำหน้าที่สูบฉีดเลือดไปยังปอด ลำเลียงไปตามหลอดเลือด pulmonary artery เลือดเสียจะถูกฟอกที่ปอด คือเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในหลอดเลือดรอบถุงลม กับแก๊สออกซิเจนในถุงลม ด้วยวิธี Simple Diffusion เลือดดี คือเลือดที่มีแก๊สออกซิเจนสูง หรือ Oxygenated Blood จะลำเลียงกลับเข้าสู่หัวใจห้องบนซ้าย left atrium โดยหลอดเลือด pulmonary vein และเคลื่อนที่ไปยัง left ventricle ที่มีผนังหนาที่สุด ทำหน้าที่สูบฉีดเลือดออกจากหัวใจไปยังร่างกาย โดยหลอดเลือดแดงเอออตา หลอดเลือดดำที่เกี่ยวข้องกับการไหลเวียนเลือดผ่านหัวใจ ได้แก่ superior vena cava inferior vena cava และ pulmonary vein ลูกศรแสดงทิศทางการไหลของเลือดในหลอดเลือดดำ มีทิศทางลำเลียงเลือดเข้าหัวใจ เป็นไปตามเทคนิคการจำคือ ดำเข้าใจ หลอดเลือดดำส่วนใหญ่จะลำเลียงเลือดเสียค่ะ ยกเว้น pulmonary vein ดังนั้นสีของหลอดเลือดในภาพไม่ได้หมายถึงชนิดของหลอดเลือด แต่หมายถึงเลือดที่ไหลอยู่ในหลอดเลือด เช่น pulmonary vein คือหลอดเลือดดำที่ลำเลียงเลือดดี สีของหลอดเลือดจึงเป็นสีแดง หลอดเลือดแดงที่เกี่ยวข้องกับการไหลเวียนเลือดผ่านหัวใจ ได้แก่ pulmonary artery และ aorta ลูกศรแสดงการไหลของเลือดในหลอดเลือดแดง มีทิศทางการลำเลียงเลือดออกจากหัวใจ หลอดเลือดแดงส่วนใหญ่ลำเลียงเลือดดี ยกเว้น pulmonary artery จากภาพจะเห็นว่าสีของหลอดเลือด pulmonary artery จะมีสีน้ำเงิน เพราะลำเลียงเลือดเสีย สำหรับเนื้อหาการไหลเวียนเลือด และเทคนิคการจำดีๆ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนทุกคนค่ะ สุดท้ายฝากกด subscribe และกดถูกใจคลิปนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ